大家好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องสู้จื้อเช่นเคยค่ะ ชู่จื้อชู่จื้อนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขค่ะ อ่ะ เราจะมาทบทวนบทเรียนกันสักหน่อยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องตัวเลข เลขหนึ่งนะคะ อ่านว่า อี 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 สอง เอ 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 สาม ซาน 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 เลข ซื่อ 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 อู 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 เลขหก เลี่ยว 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 เลขเจ็ด ชี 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 เลขแปด ปา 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 เลขเก้า เจียว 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 เลขสิบ 十十十นะคะ เราจะมาเล่นเกมทายคำศัพท์กันค่ะ เลขหนึ่งนักเรียนยังจำได้อยู่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เลขหนึ่งก็คือ e e e นะคะ เป็นเส้นขีดเส้นเดียว แปลว่าหนึ่งค่ะ เลขสองอ่า เลขสอง อันนี้อ่านว่าซื่อนะคะ ยังไม่ใช่นะคะ แล้วก็ซานแปลว่าสามค่ะ ส่วนเลขสองนะคะ อ่านว่าเออเออเส้นขีดสองขีดนะคะ ก็คือเลขสองค่ะ เลขสาม ใช่แล้วค่ะ อ่านว่าซานซานมีสามขีดนั่นเอง เลขสี่นะคะ เลขสี่อ่านว่า ซื่อค่ะ ซื่อ ก็คือเลขสี่นะคะ เลขห้านะคะเลี้ยวยังไม่ถูกค่ะ เลขห้าคือ อู่ อู่ ก็คือเลขห้าค่ะ ต่อมาเลขหกเลี้ยว ถูกต้องค่ะเลี้ยว เลขเจ็ดต่อมาเลขเจ็ดนะคะเลี้ยว ไม่ใช่นะคะซานก็ยังไม่ใช่ค่ะ เลขเจ็ดอ่านว่าชี ชีนะคะ ก็คือเลขเจ็ด ต่อมาเลขแปดนะคะ เลี่ยว ยังไม่ถูกนะคะ ปา ถูกต้องค่ะ ปา แปลว่าแปดค่ะ เลขเก้า พูดว่า เจียว ถูกต้องค่ะ เจียว ก็คือเก้า สุดท้ายง่ายมากเลยค่ะ ชื้อนั่นเองนะคะ ชื้อ ชื้อ แปลว่าสิบค่ะ ชื้อ เป็นเหมือนเครื่องหมายบวกนะคะ จะอ่านว่าชื้อค่ะ แปลว่าสิบ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้า ห้าสิบสาม ค่ะ เมื่อเปิดไปแล้วให้นักเรียนดูพารากราฟที่สองนะคะ จะมีกรอบสี่เหลี่ยมสีฟ้าให้นักเรียนดูตัวเลขตามนั้นได้เลยค่ะ เรามาดูข้อที่หนึ่งกันนะคะ อ่ะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ เราซื้อจะอ่านออกเสียงให้นักเรียนฟังนะคะ 三四五三四五เมื่อนักเรียนฟังเรียบร้อยแล้ว นักเรียนเลือกตัวเลขได้แล้วก็ให้นักเรียนวงกลมด้วยดินสอได้เลยค่ะ ซาน ก็คือสาม 四 สี่ 五 ห้า ซานซื่ออู่ ก็คือสามสี่ห้านะคะ ต่อมา สอง 四八二四八二四ก็คือสี่ ปา แปด 二 สอง 四八二 สี่แปดสองค่ะ ต่อมา ข้อสาม 五七六七五七六七五แปลว่าห้า 七แปลว่าเจ็ด 六ก็คือเลขหก 七ก็คือเลขเจ็ด 五七六七 ห้าเจ็ดหกเจ็ดค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ 二三四五二三四五เออคือสอง ซานคือสาม ซื่อคือสี่ อู่คือห้า เออซานซื่ออู่ สองสามสี่ห้าค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือ เอ่อ หยิบเล่มแบบฝึกหัดสีเหลืองอ่อนขึ้นมานะคะ เปิดหน้าที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ เมื่อเปิดแล้วนะคะ จะเจอกับเรื่องของตัวเลขนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมานับตัวเลขแล้วก็มีเรื่องของการบวกเลขให้เท่ากับจำนวนที่เขากำหนดนะคะ อ่ะ เรามาดูลูกท้อในจานกันก่อน ลูกท้อในจานนะคะ มีจำนวน 一二三四五六七 ก็คือ เจ็ด ผลนะคะ ต่อมาเขาบวกอีกหนึ่ง แสดงว่านักเรียนจะต้องระบายสีเพิ่มอีกหนึ่งนะคะ อ่ะ ให้นักเรียนระบายสีได้เลย ให้เท่ากับแปดค่ะ รวมแล้ว เจ็ดบวกหนึ่ง ก็เท่ากับแปด แปด ภาษาจีนพูดว่าปา ต่อมาค่ะ เลขสี่ที่เขากำหนดก็คือ สิ่งของที่อยู่ในจานนะคะ ทอฟฟี่ 一二三四 มีสี่อันนะคะ บวกด้วยอะไรก็ได้ เท่ากับแปด อ่ะ แสดงว่าต้องบวกด้วยเลขสี่นะคะ ซื่อก็คือสี่นะคะ อ่ะ เราก็ต้องระบายสีเพิ่มอีกสี่อัน หลังจากนั้นค่ะ ข้อที่สาม น่าจะเป็นซาลาเปานะคะ ซาลาเปามี 一二三四五 อ่ะ ในจานมีอูนะคะ เราก็เขียนเลขห้าลงไป หลังจากนั้นเราจะต้องระบายสีเพิ่มให้เท่ากับแปดค่ะ เอ๊ะ เลขห้าบวกเลขอะไรได้เท่ากับแปดนะ เลขซานก็คือสามนะคะ ซานคือสาม เราก็ระบายสีเพิ่มไปอีกสามผลนะคะ สาม สามลูกนะคะ ซาลาเปา ต่อมา คราวนี้ในช่องนะคะ มีกล้วยอยู่สองผลเนาะ สามผล อ่ะ สามภาษาจีนพูดว่าซาน หลังจากนั้น สามบวกเลขห้านะคะ ก็จะเท่ากับแปด เราก็ต้องระบายสีกล้วยไปอีกแปดลูกนะคะ เอ้ย อีกห้าลูกเนาะ จะเท่ากับแปด อ่ะ ซานบวกกับอูนะคะ จะเท่ากับแปด จากนั้นเราจะไปดูต่อที่หน้า สี่สิบสอง ค่ะ ในหน้าที่ สี่สิบสอง นะคะ ให้นักเรียนเติมหมายเลข เอ่อ หมายเลข เป็นหมายเลขโทรศัพท์แจ้งเหตุฉุกเฉินของประเทศจีนนะคะ อ่ะ ให้นักเรียนดูสังเกตรูปภาพนะคะ ที่เหมือนกัน หลังจากนั้นนักเรียนก็เขียนตัวเลขลงไปได้เลย แต่เราซื้อขอให้นักเรียนเขียนตัวเลขเป็นภาษาจีนนะคะ อ่ะ รูปที่หนึ่งนะคะ เป็นจิ่งเชอ จิ่งเชอ ก็คือรถตำรวจ อ่ะ รถตำรวจรหัสก็คือ หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะคะ เราก็เขียน อี อี หลิง คำว่าหลิงก็คือศูนย์ค่ะ ให้นักเรียนเขียนเลขศูนย์แบบนี้ลงไปได้เลย ต่อมา ขั้นต่อมานะคะ เป็นรถดับเพลิง เซียวฝังเชอ เซียวฝังเชอ อืม รถดับเพลิงนะคะ รหัสก็คือ หนึ่งหนึ่งเก้า อี อี เจียว อี อี เจียว ต่อมาค่ะ เป็นรถ Ambulance นะคะ เป็นรถ ambulance หรือเขาเรียกรถอะไรอ่ะ รถฉุกเฉิน อ่ะ จิ้วหู้เชอ จิ้วหู้เชอ อ่ะ รหัสก็คือหนึ่งสองศูนย์นะคะ เราก็เขียน อีเออหลิง อีเออหลิง ลงไปเลยค่ะ เราจะไปหน้า สี่สิบสี่ กันนะคะ อันนี้จะเป็นการนับจำนวนนะคะ แล้วก็โยงเส้นไปหาพินอินที่เป็นคำอ่านของจำนวนนั้นนะคะ อ่า ในรูปแรกนะคะ เป็นรูปแอปเปิลสามผลนะคะ อีเออซาน สามก็คือซานนะคะ เราก็โยงไปหาซานเลยค่ะ ซืออัน ซาน ซืออัน ซาน หลังจากนั้นค่ะ แก้วค่ะ แก้วมีจำนวน อีเออซานซืออู่เลี่ยว มีแก้วหกใบนะคะ เราก็โยงไปเลย อ่า เลออิว เสียงที่สี่ เลี่ยว เลออิว เลี่ยว ต่อมาค่ะ แพนด้ามีห้าตัวนะคะ อีเออซันซืออู เราก็โยงไปเลย อู อู เสียงสาม อู ต่อมาเราจะมานับหมวกกันนะคะ อีเออซานซืออู่ลิ่วชี อ่ะ ชีนะคะ ชีแปลว่าเจ็ด ชีอี เสียงที่หนึ่งอ่านว่าชี ต่อมาค่ะ หนังสือมี อีเออซานซือ มีสี่เล่มนะคะ ก็คือซื่อ ซือ อือ ซือ เสียงที่สี่ ซื่อ ซื่อ นะคะ อ่ะ วันนี้นะคะ เราซื้อขอลาไปก่อนค่ะ 再见บ๊ายบาย เจอกันสัปดาห์หน้านะคะ